ครับก็สวัสดีตอนเช้าพี่น้องลุงทองก็มาแต่หกโมงเช้าเนาะมื้อนี้ นี่คู่ใจของลุงทองเนาะ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง เครื่องตัดหญ้าพี่น้องนี่ ลุงทองก็ มาถ่ายทำให้ตอนตัดแล้วได้พี่น้องนี่หมดน้ำมันถังหนึ่งพอดีเนาะครับผม หมดน้ำมันถังหนึ่งลุงทองก็ตัดตั้งแต่ ไอ้ หกโมงเช้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้จักโมงละบูนี่ อ่าตอนนี้ก็สองโมงครึ่งเนาะครับผม อืมก็น้ำมันก็ยังยั่งอยู่พี่น้องนี่ยังยั่งอยู่เนาะนี่ นี่ยังยั่งอยู่ เนาะครับผมก็ยังตัดได้อีกอยู่พี่น้อง เนาะครับผมกะ น้ำมันบ่หมดแต่คนหมดพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าเพื่อนเครื่องใหญ่เพิ่นหนักพี่น้องโอ้ยลุงทองละเหงื่อหย่อยย่ำยางเลยเนาะครับผมเช้านี้ เนาะครับผม ประหยัดน้ำมันอยู่ได้ละพี่น้องเนาะครับผมเครื่อง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นี่เห็นเพิ่นว่ามันเปลืองน้ำมัน ลุงทองก็ตัดเบิ่งเนาะ ครั้งแรกแล้วนี่ที่ลุงทองได้ ใส่เครื่อง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นี่เนาะครับผม ลุงทองก็บ่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง เนาะครับผมลุงทองเป็นคนมักซ่อม เนาะครับผมเครื่องเก่าของเพื่อนเพื่อนเฮ็ดสุดฝีมือเพื่อนแล้วใส่บ่ได้เนาะเออเพื่อนก็เอามาให้ลุงทองลุงทองก็เลยซ่อม เฉพาะแต่หัวเครื่องนี่แหละอันขั้นกับลุงทองก็หาเจ็บมามั่งละนิดละน้อยมาประกอบกันเอา เนาะครับผม นี่ก็ลุงทองก็เลยซ่อมมาเบื้องล่างคาบูใหม่เห็ดหยังใหม่กะมาตัดกะใส่ได้อยู่เด้ล่ะพี่น้องอืมเมื่อแห้งเลยคน เนาะครับผมก็บ่เป็นหยังเนาะเออลุงทองกับมาหน้าพี่น้องมื้อนี้เนี่ยใบตัดเพื่อนลุงทองกับผลิตผลิตเอาเอง ใบกับใบวงเดือนไอ้เลื่อย นั่นได้พี่น้องนะใบวงเดือนเลื่อยสี่นิ้วเนาะ เออแขวเพิ่นหมดคมแล้วลุงทองก็มาตัดลุงทองก็เอาใบ ใบเลื่อยดัดแปลงใส่แล้วก็เชื่อม อย่าใส่น็อตด้วยพี่น้องอันตรายน็อตมันสามารถรวมแล้วก็ขาดใส่ขาแต่ของได้ นะครับเชื่อมเอาดีกว่า นะครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมพี่น้อง ลุงทองก็เอามาฝากนะครับผม ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง ลุงทองก็คิดว่ามันประหยัดน้ำมันพอสมควรอยู่พี่น้องสองชั่วโมงครึ่งยังไม่ทันได้หมดน้ำมันอยู่ แต่ว่าลุงทองหมดก่อนนะครับผมเนี่ยลุงทองก็มาตัดหน้าพื้นที่สิบไร่พี่น้อง นะครับผมตัดกระเทกระเทกระหลายโพดพี่น้องมีแต่กระดูกเพิ่นว่า พูนตัดไปไอ้ฟังทั้งวิตกสุดๆพุ่นละพี่น้องแค่ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นละ เออกะกะเหลืออยู่ฟังนี่พี่น้องนี่เหลืออยู่ฟังนี่เนาะนี่เหลืออยู่ฟังนี่ขั้นหนึ่ง นะครับผมหมดขั้นหนึ่งนี่ นะครับผมยังไม่ได้ตัดกะคงจะเป็น ตอนช่วง บ่ายๆโมงพี่น้องลุงทองยังสิมาตัดไม้เนาะตอนนี้ก็เมื่อแห้งแล้วเมื่อยพี่น้องเมื่อย ฝนก็หายไปแต่หลายมือแล้วครับฝนบ่ตกแล้วเนาะครับผมเขาก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะได้น้ำได้ในมากก็สวยงามความชุ่มชื้นก็ดี นะครับผม ก็เข้าท่าอยู่ปีนี้พี่น้อง ปกติสุปีนี่เขตบ้านลุงทองในเดือนมิถุนายนนี่สิบ่ทันได้มีน้ำเด้พี่น้อง นะครับผมจนฮอดเดือนกรกฎาคมนะครับผมกลางเดือนกรกฎาคมจังสิมีน้ำใส่เขากัน นะครับผมแต่ว่ามาปีนี้มีน้ำ ไหวแห้งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกใน ใน ไอประวัติศาสตร์เลยเนาะพี่น้องในเขตบ้านของลุงทองเนาะ ที่มีน้ำ ขังเขาแซ่เขาเดือนมิถุนาเนาะครับผมบ่เคยมีได้พี่น้อง แถวบ้านลุงทองบ่เคยมีน้ำสิมาแซ่เขาเดือนมิถุนาเนาะครับผมสิมีแตะแลง จนฮอด เดือนกรกฎาเนาะครับผมจังสิมีฝนตกมาเนาะครับผมจังสิมีน้ำกันเนาะครับผม นี่ ผู้ใดเพิ่นมีน้ำห้วยกะ ไอ้ทุเลาเบาบางได้อยู่เนาะพี่น้องแต่ก่อนเนาะครับมาปีนี้นี่โอ้สุดยอดพี่น้องมีน้ำเลยเนาะครับผมลุงทองก็ได้เอาเข่ามา แต่ลุงทองทอน้อยโพดพี่นาลุงทองสิเปลี่ยนทอก่อนพี่น้อง ให้ทอเพิ่นได้ใหญ่ๆจักหน่อยได้จักห้าหกนิ้ว เอาเข่ามาให้เต็มพื้นที่เลยเนาะครับผมจังสิท่านใจนี่ทอน้อยโพดเลยบ่เต็มดี อยู่งานนี่ก็บ่ได้น้ำเพื่อนทำพี่น้องนี่เนาะครับผมนี่งานดินทรายนี่ จากเอาเขามาขังไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อากับประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องตอนเช้าๆเนาะครับผมตอนนี้ก็สองโมงครึ่งแล้วลุงทองกับเมิดแห้ง ตัดหญ้าเนาะครับผมก็เหลืออยู่ประมาณน้ำมันเครื่องถังก็แล้วพี่น้องนี่เนาะครับผม ก็ขอสวัสดีแต่เพียงซ้ำนี้ครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ